อาหารเช้า ที่ลุงหวัง เกสต์เฮาส์ จะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
หมี่เหลืองผัดหมี่เหลือง
นะ
ผัดหมี่เหลือง
ผัดหมี่เหลือง ผัดหมี่เหลือง ข้าวต้ม เครื่องปรุง ยังมีมันโถทอดอีก อันนี้คือหนึ่งหัว มีมันโถทอดอีก ท้องรับไม่ไหวแน่ๆ มาชมบรรยากาศ ตอนเช้า ที่บ้านรักไทยนะคะ เราออกจากที่พัก
ไม่ถ่ายเอาที่รถหมอก
ตรงนั้นเมื่อกี้
หมอกมันจัดขนาดนี้ไปไม่ได้
<laughs>
ต้องมาเช็ดรถ
หมอกจัดขนาดไหน รถเปียกหมดเลย
ต้องลงจอด
รถเปียก นี่นะคะ ที่พักเราอยู่ ตรงนั้นเราออกมาจากตรงนั้นเมื่อกี้ ที่พักบ้าน เกสต์เฮาส์ลุงหวัง ก็มาทางนี้ ทางนี้ทิศตะวันออก รอบๆเขื่อนเขาตรงนี้เขาเรียกว่า เขื่อนริมหมอกนะคะ ตรงนี้จะเป็น ถนนเป็นที่กั้นน้ำ ในอ่างตรงนี้
วิวสวยมากเลยเธอ
ใน วิวตรงนั้นสวยมากว่างั้น แต่มันจะย้อนแสงนะคะ บรรยากาศตอนเช้า ข้างล่างมีที่ให้เดิน ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้ที่พักข้างบน แต่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ จะเป็น หมู่บ้านชาวจีนนะคะ ดูสัญลักษณ์ ของเขา ที่พักบ้านก็จะเป็นลักษณะเหมือน ของจีนนะคะ จีนยูนนาน จะมีล่องเรือด้วยนะคะ มีล่องแพล่องเรือ นี่ค่ะ ล่องเรือในอ่างนี้แหละ ตรงนั้นจะเป็น โรงแรมเป็น รีสอร์ทชาสารีสอร์ทนะคะ มีหลายราคาตั้งแต่ 1,600 ขึ้นไปนะคะ ย้อนแสง ไอหมอกกำลังมา หมอก หน้าผิวน้ำ นี่แหละค่ะ รอบๆเขื่อน ก็ถึงเวลาเราเดินทาง ไปที่อื่นต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบ ที่วิว สวยๆ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ